นะครับผมกับผมช่อง พายส่งเสด็จน้องอันนะครับผมนี่ก็
มาวัดมา
พาน้องอันมาเล่นน้ำกับแม่เมยนะผมกับป้าแพรป้าแพรก็เข้าสระนู้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นสระ
อย่าปล่อยมันจะจังนี้
สระของพายพายวัดนะผมพายส่งเสด็จนะครับ
มาวัดมาวัดมา
สระไหม
ทดสอบการลงอาน้ำสาน้ำพิเศษ
<laughs> สระน้ำพิเศษ มาเร็วป้ามามา มาเร็ว
มาวัดมานี่วัด
เล่นยังกีดิน อยากแต่เล่นกีดินเดี๋ยวเขา
มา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 เนี่ยมาลงสา
เอามาเบิ่งอันหนึ่ง
อนุดาตัวเลย
ปอเฮ้ยนี่แน่เบิ่งยังนี่ นี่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 
เยอะเยอะเยอะ
นี่อียังวะ
มาวัดมาวัด เป็นยังไง
แทง <laughs> แทงเมมือมามา คุณนอนสี
โอ้ย
เล่นอ่างเล่นโคลน อ่างเป็นอ่างเล่นโคลนเลยครับผม มีอ่างไม่ลงอ่างครับ
ลูกอ่างใหญ่วะ
เนาะอ่างเล็กกับลงก่อนเลย
บ่หอนน้ำแหละ เออแต่บางวันน้ำฝนยังเด่นเลย
แล้วแต่อารมณ์จะเล่นครับตอนนี้
สวยไหม
อยากเล่นโคลนก็อยากเล่นครับ อยากเล่นน้ำก็อยาก
มาวัดมา
แต่อารมณ์น้องครับผม
วัดมา มา มา มามา เอามาเร็ว
เข้าไป
หัวมามาเออมา
เออไปเร็วไป
มา มาหัวมาหัว
<laughs>
มา
กล้ากล้า
มาเลยเอ้ยมาเอ้ยมาเอ้ยมาหัวมาเอ้ยมา มา
มาครับ
เออนั่นแหละเออตัวยกใครมามา เออเอามาเออ
เล่นน้ำเร็วเออเล่นน้ำเร็ว
น้ำแล้วน้ำแล้ว หัวพอแล้ว ต้องรอให้เกี่ยวกัน
บอกให้มันนอนนะให้มันเข้าซะให้มันนอน บอกให้มันกลุ่มแก้วลุงนอนลุง บอกจะสิ
มาหัวมาหัวมามาหัวมา หัวมา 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 เออ เออครับ ผมเร็วบัดเออถอยถอยบัดถอยถอยเออถอยเออถอยครับผม ครับ
เสียงครับ
ครับครับสวย ครับ เออตามกำลังแทะลูก
เล่นน้ำนะครับ
เออ มันเลยทำอยู่ว่าเออ
<laughs> คือบอนอลูกละลูก
แจ๊บเร็วแจ๊บ
จับลงลงลงจับลง
แจ๊บเลย
จับลงเร็วจับลง
อ่างอนุรักษ์ ออกไป
ออกไปใส่ละครับ
กล้วยก็ไม่เห็นป่ะนะ
เห็นกล้วยอยู่คุณ บ่เห็นกล้วยวะ
เอามาบ้า เอาพี่เอาพี่เอาพี่
เออ
เอาพี่ลุงเห็นเขารอเขาอ่าน รอมาเลย
เว้ยตกใจ
มา มาเลยวัด มาวัดมาวัด มาเลย นี่แม่นี่แม่มาเลยหัวมา หัวมาอ่างอ่าง
นี่ก็ฝึกเขาเล่นอ่างใหม่นะครับผมเพราะว่า
อ่าง เขาไม่ได้กินเออ เออ
อ่างนี้เขายังไม่เคยเล่นนะครับ มันสั่นๆเขาก็เลยกลัวนะครับผม
ถอย เออนั่น ถอยถอยมาถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยเออ
กระโดดอ่างกระโดดอ่าง
เออครับ ครับดู ครับเออ โอ้ยจังหวัดมัน กินอะไร โอ้โอ้
เอามากินเบิ้ง
เริ่มได้เอิดเอิดเอิดเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเริ่มเข้ายานเรา เออ
เอ๊ะ
กินเลยนะ
เออ อ่าโนดัด
<laughs> ฝุ่นหอกินหอดน้ำด้วย
สงสัยจะ อ่างนี้ไม่ถูกใจครับ
เอ๊ะ เกือบได้นะเกือบได้นะ
วัดมาวัด โอ้วัดมานี่
ไปเร็วไปเล่นน้ำหมดเร็วไป
โอ้ยเด้อย่างนี้มัน
กินเนี่ยวะ
แต่เริ่มพูดเลยเลย ปิดท่ายังไม่เปิดเลย
อย่า
เนี่ยครับ ลองอ่าลองวัดไปน้ำ
เอาวัดมา
ไปยังไม่กิน
วัดมา หัวมา หัวมาเร็วเร็วหัว หัว เออครับขอมา หัดเล่นวันนี้วันแรกนะครับ
ก็ฝึกให้น้องเล่นน้ำเป็นวันนี้วันแรกนะครับผม กินในน้ำ <laughs> โอ้โห หมื่นหมื่น
ผมยาวผมเลย เทิมรอเทิมรอ นอนลงไปนอนลง เจ็บเลยมาเจ็บ
จับแล้วลูกจับจับรวบลง โอ้โหสะดุดสะดุด สะดุดความรัก สะดุดความรักพี่เด็ก
ยังไงเนี่ย
จะได้ไปได้ปุ่น มานี่มาลูกมามา มาเล่นน้ำนี่มาเร็ว
ไปอยู่ในผม อยากจะอยู่ใน
ลืมฮอนแล้ว
เอาอื้อแล้วน่ะอิ่มแห้งอ่ะ
มา
เอาอยู่ที่เขา
น้ำ
ถ้าอยู่นี่เข้ายาได้ไหมหัวมามาหัวมามา ขอมา มา วันนี้ก่อนกินภูเขาเอ้ยมาเอ้ยนั่น หัวมามาเอ้ยนั่นเอ้ยนั่น อ่างอนุรักษ์ ตายตายนั่นก่อนตายส่วนตัวตัวสะดุดก่อน ตายว่ายน้ำ ไอ้สระยาแตกเรื่องนึง สระยาแตกแตก
เบิ่งว่ามันเด้งตึงๆ
โอ้ยพี่เลย เอางานมันกินนะลุงจำมันแล้ว เอาผู้ออกเลย โอ้ มันแม่แต่พอว่ามาถูเขานี่
มาถูแม่ดอกรักเฉยนะครับผม
แล้ว ที่นี่ก็ซื้อให้เนาะ
ทีนี้ก็ไม่เงานะครับผมมี แม่ดอกรักไว้ เล่นกับแม่ดอกรักบ้างไม่เล่นกับยายทวดบ้างนะครับผม ทางบ้านก็อากาศร้อนแล้วก็พามาเล่นกับ แม่เหมยนะครับผมมาเล่นน้ำนะครับผม
น้องว่ากับน้องก็หมดตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน
พายวัดกับพายสุรินทร์ก็ ตัวเดียวกันนะครับผมชื่อจริงน้องจะชื่อพายสูงสถิตแต่ ชื่อเล่นนี่เราจะเรียกว่าพายวัดนะครับผม
ว่าน้องผอมไม่ใช่นะครับท้องตึงครับคือตัวนี้คือจอประสานมันสูง คือน้องว่าจะไม่เหมือนแม่ดอกรักป้าเพนะเหมือนทองคูณนะครับคือ ข้างหลังสูง
สั้นหลังว่าไม่สั้นหลัง
ไม่เหมือนผอมนะแต่ไม่ได้ผอม
<laughs> เดี๋ยวเล่นน้ำเร็ว
ขับไปเลยวัดขับไปเออนั่นเออนั่น
เล่นน้ำเร็ว
เออเออเออ
เออ
เริ่มการเล่นแล้วครับ
<laughs> เริ่มกล้าเล่นแล้วนะครับผม
อ่าที่นี้ก็มาทดลองนะพ่อมาแต่บ้าน
อือ
นะครับ
อืออือ
เออเออ
น้ำล้น
โอ้สาน้ำบนกัน
เลี้ยงปลาเลย
เจ็บลงมาวัดเจ็บลง
นอนเลยนอนลง
เดี๋ยวละ
นอนลง
เจ็บ
รวบลง
เจ็บไปลูกนะเจ็บ เจ็บไปลูกวัดเจ็บ เออเออเออเจ็บเจ็บลูกวัดเจ็บ
เออจับลงเออจับลงจับลง
เจ็บไปลูกนะเจ็บลูกเออเจ็บเจ็บเจ็บวัด
เออ เออไปแทงเอาซะ บูแทงเอางอเลยนะครับ
เป็นยังวัด ว่าเป็นยัง
แทงอยู่
เออแท่งไหนก็มาแตกหรอก
แต่โง่ เออบ่โง่วะ สระนี่มาตรฐานมากนะครับผม แม่เหมยก็นอนเล่นดินอยู่ทางนู้นนะครับผมพายบัดก็เล่นน้ำ
นะครับโอ้คงจะมีความสุขเหมือนกันนะครับแม่ดอกรักครับผม
นอนเลยนอนลงกลบลง
อย่าเล่นแห้งลายอย่าเล่นแห้งอาจารย์สี
กลบลงกลบลงกลบยาลงกลบยาลง
เล่นแรงแม่ดอกรัก
ปุ่นพายวัดยานว่ะพายวัดยาน <laughs> วัดยาน ถอยจากจากเลย
อย่านะกล้าเขาว่าอย่าเนาะ
ไปเล่นน้ำแล้วบุญนอนลงโบะ แม่เหมยก็อยากเล่นด้วยครับหนูดูแม่เหมยแม่เหมยก็อยากเล่นสระเล็กด้วยนะครับ
ขาโนดาบ
โอ้สูง
กำลังเหลือมันมัน
โอ้สูงมา
ได้เยลุงซิดบอกว่าโยนบางนั้นให้สั่งไม่ใช่เพิ่น
มามาดีวัด คิดอะไรแล้วคิดอะไรแล้ว
แตกอ่างเลย
โอ้เอามาจัดนี่
อย่างเลย
พ่อเมื่อยปะ พ่อพ่อมาป้ามา มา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 
หักครึ่งเลย
มามามา เอามา
เหมยเหมยป้า
แตกอ่าง
เล็บมึงได้เล็บนั่น
เรียบร้อยแตกย่อย
หัก
อ่างแตกแล้ว นี่
อุ้ยอ่างแตกเลยว่ะ
เห็นจนอ่างแตกเลย
อ่างแตกสี ดู
อ่างแตกอ่ะ
<laughs> อ่างแตกสี เล็บเจาะเล็บเจาะอ่าง
อ่างแตก
เล่นจนอ่างแตกพุ่นเอาไปกินผู้เดียวอีกแล้วบึง ลูบ
ในปากอ่างนะครับอ่างแตกแตกอ่างแตก
ไหน
นี่มาบึงว่าหัวบางอย่างคัก
โอ้ไปหลัง
เขามีชีวิตเล็กอยู่
อ้างติดอ้างเอาไอ้ไอ้น้องวัดแตกกันอะไรเลย อ่างกันนู้นดาด ตอนนี้คือมาทดสอบให้น้องวัดเล่นนะครับผมครั้งแรก มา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 
โอ้ยมาทางนู้น แตก อ่างแตกเสียงก็แตก
นี่แพรก็อยู่กับแม่แล้วก็มีความสุขนะครับดู น้องก็ลาเริงนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายโชว์เซนของอาร์ตกันนะครับผมก็ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม